สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นครับผม วันนี้ออกมาปักเบ็ด เบ็ดเนี่ยเบ็ดไม้ไผ่ จะปักแค่สิบหลังพอแล้ว เหยื่อก็แมงกะชอนครับ ใช้เป็นแมงกะชอนปัก ที่เดิมครับสระลูกนู้น ปักกลางวันไม่ได้ ปลาหมอมันกวน เดี๋ยวขอปักเบ็ดแป๊บหนึ่งครับ ปักเสร็จแล้วครับปักไม่หมดเลย เหนื่อยปักไม่หมด ยี่สิบหลังปักไปสิบห้าเอง เหลืออยู่ห้า ปักไม่หมด เดี๋ยวสักสองทุ่มครึ่งมาดูครับ กลับบ้านก็หิวข้าวแล้วไปนู่น ไปนู่น กี้เห็นอะไรดิ้นไม่รู้ เกี่ยวเสร็จเมื่อกี้กำลังจะกลับบ้าน โดนครับโดน นั่นไงนั่นไง ปลาหมอ โอ้ยตัวเบลอเลย โอ้ปลาหมอยักษ์ นี่ครับ เบลอเลย กินมันกระชอนเฉยเลย เก็บแล้วครับ มาดูเบ็ดรอบดึกกันครับ ห้าทุ่มครึ่งแล้ว ไปไปดูหลังแรกเลยครับ ทิ้งถังไว้ตรงนี้ เดี๋ยวมาดูตอน อยู่ตรงท้องนาสิ เฮ้ย อ๋อ ของใหญ่เว้ย อะไรวะ น้ำตื้นๆนี่นะ โดนเฉยเลย ตื้นๆก็โดน เฉยเลย ที่ไหน แต้มแรก เข้ามุมปากเลย เริ่มก่อน เกี่ยวเหยื่อแป๊บหนึ่งครับ ดูท้องนายปลา ข้างสระ เฮ้ยอีกคันนี้จมๆไว้ มีอะไรไหม มีไหม ไม่มีหลุด หลังนี้มันหาย ตอนหัวค่ำมันหายไป ถอนเป็นคันไปเลย ไปดูต่อไปครับ ไปไปไป หลังนี้เป็นไง เหยื่อเหมือนเดิมอันนั้นก็เหมือนเดิม นี่มันลอยๆอย่างนี้ อืม เหมือนเดิม อันนี้ล่ะ อันนี้ก็เหมือนเดิม ไม่มี วืดละมั้ง อันนี้เหยื่อหาย เกี่ยวเหยื่อแป๊บหนึ่งครับ ต่อไป คันนี้เป็นไงบ้าง รู้สึกว่าจะมี น้ำไหวๆนะ จริงๆด้วย โดนครับ โดนครับ กระเด็นกระดอนอันนี้เหยื่อหลุด เอาตัวนี้ก่อนนี่ไง เรียบร้อยจ้า ใสสวยด้วย ไม่ที่โอ้ยเอาที่ใส่ไม่มีที่ใส่ด้วย ว้าว ขึ้นมาเลย นี่เลย โอ้โหมิดเลย มิดเลยมิดปากเลย เดี๋ยวปลดปลาแป๊บนึงครับ อ้าว หลุดโผล่มาเฉยเลย บนบนแผลปาก เข้าลูกตาเลย ทะลุลูกตา ที่ใส่ไม่ได้เอามาไว้นี่ก่อน เกี่ยวเหยื่อแป๊บนึงครับ ทิ้งไว้นี่ก่อนครับ ไปดูอันต่อไปดีกว่า ที่ใส่ไม่ได้เอามา โอ้ยลืมเหยื่อ ไหนวะ ทิ้งไว้ไหนวะโอ้ยนี่ ไป ใครมาทำอะไรตรงนี้ ทำอะไรวะ มีเสื่อมีที่นอน หมอนมุ้ง แป๊บเดียวเอง อันนี้เป็นไงบ้าง เหมือนเดิม อันนี้ไม่กิน อย่าลก เสียวตีน ไป อันนี้ก็ เหมือนเดิม ตายไหม ไม่ตาย ไปไปตรงทุ่งนาดีกว่าครับ มาไปด้วย ชอบมีปิง ปิงชอบเกาะมัน ที่ใส่ไม่มี รถจอดอยู่นู่น ใส่การรถเลย ต่อไปครับ ไป ข้ามฝั่งดีกว่า ข้ามฝั่งมา น้ำอะไรวะใครทำน้ำโอ้ย เหยื่อหมด อันนี้ยังอยู่เหมือนเดิม อันนี้ล่ะ เหยื่อตายอ่ะ ตาย เกี่ยวเหยื่อแป๊บนึง เกี่ยวเรียบร้อย สุดท้ายแล้วเนี่ยหมดแล้ว หมดแล้ว สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าครับผม อากาศดีมากเลย ออกมาดูเบ็ดนะครับ วันนี้ไม่มีหมอก อากาศเย็นมากเลย ไปดูหลังแรกเราดีกว่า ดูหลังแรกครับ เมื่อคืนถอนต่อหน้าต่อตาเลย เนี่ย โอ้ยเหยื่อมันไป ติดอยู่ข้างบน หลังต่อไปครับ ไม่ติดอันนั้นเหยื่อหาย ไปต่อไปเดี๋ยวเขาไปเก็บทีหลังครับ เก็บทีเดียวเลย อันนี้ ก็ไม่มี นี่ แถวนี้ อันนี้ก็เหยื่อหมดเดี๋ยวเขามาเก็บทีเดียว ลองดูตรงนี้สิ เหยื่อหลุดทั้งคู่เลยโอ้ย ปลาพุ่งออก เลย แต่เหยื่อหาย เบ็ดตัวเล็กไปมากเบอร์สิบ ตรงนี้แหละ อันนี้ก็เหยื่ออยู่เหมือนเดิมเลยวะ ไม่มีอะไรกินเลยวะ เดี๋ยวเขาเดินมาเก็บทีเดียว ดูท้องนาดิ ไม่ติดสักอันเลย อันนี้ก็หลุด เก็บเลยแล้วกัน ปลาหมอแล้วมั้ง เมื่อคืนในท้องนานี่ปลาดินพั่วพั่ว อันนี้ก็หลุด หลังสุดท้ายแล้วนะ ไม่โดนก็หมดแล้วนะ เฮ้ย หลังสุดท้ายมีอาการเว้ย ปลาอะไรวะ ปลาแล้วปลาหมอ เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ถูกสองรอบโดนสองรอบแล้วปลาหมอเนี่ย เช้านี้ได้ปลาหมอตัวเดียว กลับบ้านดีกว่าครับ